สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ จังหวัดสระบุรีบ้านผมเองนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่มีงาน งาน ประเพณีไหว้เจ้าพ่อเขาตกนะครับ นี่ทางเข้านะครับ วันที่ วันที่เจ็ดถึงสิบห้า มีนาคมนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าวัดพระพุทธบาทนะครับ ตอนนี้มีดนตรีกำลังซ้อมกันอยู่นะดูนะ นี่ขอรู้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ครับนี่กำลังซ้อมกันอยู่เลยนะครับ เกี่ยวแล้วนี่คือวันแรกนะ สนุกกันแน่คืนนี้นะครับ คืนนี้ไม่รู้ใครมาเดี๋ยวต้องไปดูรายชื่อนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเริ่มมีคนมาเที่ยวนะครับ นี่น่าจะเป็น คืนแรกนะครับ คืนแรกวันที่เจ็ด แต่ช่วงเย็นๆนะครับ คนเริ่มมา กันแล้วนะครับ โอ้มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะฮะ ก็มีดนตรีทุกคืนครับที่นี่นะครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงสิบห้านะครับ มีนาคม ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับ วัดพระพุทธบาท สระบุรีนะครับ แถวบ้านผมเองนะ นี่ครับบรรยากาศ เริ่มมีร้านค้ามาแล้วนะฮะ ถนนทางเข้าเนี่ยประมาณ โอ้ หลายร้อยเมตรเป็นเป็นร้อยเมตรน่ะนะครับเต็มหมดเลยนะครับทางเข้าวัดพระพุทธบาทนะครับก็จะมีของขาย มีคอนเสิร์ตให้ดู มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ เนี่ยคือทางเข้านะครับ พี่รัต เจอคน <laughs> เจอพี่รัตนะครับ ที่รู้จักกันนะพี่รัตพี่รัตนะโบกมือให้ <laughs> อ่าเริ่มมีคนมาแล้วครับ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าวันนี้มีงานวันแรกเหมือนกันนะเนี่ย ขับมา ปกติปกติจะเล่นดนตรีด้วยช่วงเย็นๆครับวันนี้ไม่ได้เล่นนะครับ เหมือนฝนทำท่าจะตกเจ้าของร้านก็เลยบอกว่าวันนี้หยุดก่อน ผมก็เลยขับรถมาเล่นนะครับ เพิ่งรู้ว่าอ้าวพระบาทเรามีงานนี่นาเนี่ย <laughs> เออบ้านตัวเองยังไม่รู้ว่ามีงาน ครับมีซุ้มอันนี้ทางที่ฝากรถนะฮะ อ่านี่ กิจกรรมให้เด็กๆเล่นกันนะครับ นี่คือศาลเจ้าพ่อเขาตกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่คือศาลเจ้าพ่อเขาตกของพระพุทธบาทนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะ นี่ครับเข้ามานี่ข้างหน้าผมจะเห็นมณฑปสูงๆนั่นคือวัดพระพุทธบาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นนั่งคุยครับวันนี้ ว่างๆนะครับไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับก็ อยากจะคุยกับเพื่อนๆนะครับหลายคน ก็มีคอมเมนต์มาว่าไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับ นี่ครับบริเวณวัดพระพุทธบาทนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจอดรถก่อน จอดตรงนี้แหละ โอเค ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถวัดพระพุทธบาทนะครับ นี่นะครับ มีช่วงเย็นละไม่ค่อยมีค่อยมีใครมาเพราะว่าเขามีงานด้านนอกที่ผมพาไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่คือทางเข้านะ ใครเคยมาแล้วบ้างนะครับ วัดพระพุทธบาท ก็บางคนก็มาออกกำลังกายนะครับนี่ ออกมาเดินเล่นได้ครับ รอบวัดพระพุทธบาท นี่ครับ มาดูวัดพระพุทธบาทนะครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวมา บางส่วนนะครับ อ๋อตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะครับข้ามแล้วนะครับ
เพราะว่านั่น
เขาปิดกี่โมงอะลุงข้างในอะ
เขาปิดแล้วตอนนี้
ปิดแล้วใช่ไหมอ๋อคนที่ข้างใน
ถ้าเทศกาลจะไอ้นั่นไง
อ๋อครับ
มีการจะเปิดดึกหน่อย
อ๋อพอดีก็มีงานข้างนอกใช่ไหม
ครับมีนอก
โอเคโอเคโอเค
ตั้งแต่วันที่แปดนี้
นี่แหละครับวัดพระพุทธบาทนะครับแถวบ้านผมเองนะเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะครับผม วันนี้ หลายท่านถามว่าเป็นนักดนตรีต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงในการเล่นดนตรีบ้างนะครับวันนี้มานั่งคุยกันแบบสบายๆนะโอเคเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันครับ นี่ครับบรรยากาศ วัดพระพุทธบาทในช่วงเย็นๆนะครับ หาที่นั่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็มานั่งคุยกันนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปยาวๆนานมากเลยนะครับ มีคอมเมนต์หลายคนถามว่าจะที่เราจะเป็นนักดนตรีอาชีพเนี่ย เตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างนะครับ เตรียมตัวเนี่ยนะ อันนี้เป็นสำหรับของผมเลยนะการเตรียมตัวเป็นนักดนตรีอาชีพเนี่ยก็คือ หาอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับถ้าเราเป็นนักกีตาร์มือกีตาร์ก็หากีตาร์โปร่งไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งหรือไฟฟ้านะครับต้องให้ได้มาตรฐานหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเราเลือกอาชีพนี้แล้ว เอาไปเอาอุปกรณ์ที่ไม่ไม่ไม่ทนอ่ะหรือว่าไม่ได้มาตรฐานมันก็จะ เราเล่นออกมามันก็จะไม่ไม่ดีอ่ะเราเล่นออกมาแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองนั่นแหละนะครับไม่มั่นใจตัวเองหาอุปกรณ์ที่ ได้มาตรฐานไม่ต้องแพงมากนะครับเอาที่กำลังเราซื้อไหวกำลังเราได้นะครับ แล้วก็ เตรียมเพลงนะครับ เตรียมเพลงผมเนี่ยโชคดีหน่อยผมเกิดในช่วงในยุค เก้าสิบ นะครับก็มันจะมีเพลง ในยุค เก้าสิบ นะกลับมาดังอีกนะครับ แล้วก็เพลงเพื่อชีวิตนะครับผมก็ฝึกเพื่อชีวิตมานะครับเพลงเพื่อชีวิตเพลงสากลบ้างเพลงลูกทุ่งบ้างนะครับอยากบอกเพื่อนๆพี่ๆ ที่อยากจะเข้ามาเล่น ดนตรีอาชีพนะก็เล่นพยายามแกะ เพลงหรือว่าฟังเพลงเยอะๆนะครับไม่ต้องไป อิงว่าเราชอบแนวนี้ ไม่เล่นแนวนี้อะไรเงี้ยก็พยายาม เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นความคิดเมื่อก่อนผมก็เหมือนกันเมื่อก่อนผมจะไม่ค่อยชอบเล่นเพลง ลูกทุ่งเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเพลงสากลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าร้องร้องไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่ว่าสมัยเนี้ยมันก็ต้องเล่นแหละเนาะ มันก็ต้องทำเพื่อ เวลาไปออดิชั่นบางร้านก็ชอบเพลง เพลง เก้าสิบ บางคนชอบเพลงเก่าบางบางร้านชอบเพลงใหม่ๆบางร้านชอบเพลงลูกทุ่ง เพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไว้เตรียมตัวคือเตรียมเพลงไว้เยอะๆนะครับฟังเพลงไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเตรียมใจนะครับการมาเล่นดนตรีอาชีพก็คือเตรียมใจเลยว่าเราจะเล่นดนตรี ไม่ได้ เรียกว่าอะไร ไม่ได้ตลอดไม่ ไม่ได้อยู่ร้านนี้ตลอดไปนะไม่ใช่ว่าร้านไม่ดีนะหมายถึงว่า มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บเลยบางทีร้านไปไม่ไหวเ, เลิกจ้างเราก็มีบางร้านมีนักดนตรีมาใหม่ที่เก่งกว่าเรา หรือได้ราคาที่ เหมือนตัดราคากันเนี่ย ก็เอาเราออกบ้างก็มีนะครับ หรือบางร้านไม่มีคนนะครับก็เอาเราออกบ้างก็มีนะครับ แต่ว่าอาชีพนักดนตรีเนี่ย มัน เรียกว่ามันทำงานได้น้อยน้อยชั่วโมงแต่ว่าได้ เมื่อกี้นี้ครับไมค์ดับไปนะครับ นี่ติดแล้วนะ ถ่านหมดถ่านหมดนะครับ เมื่อกี้คุยถึงเรื่องตรงไหนนะ เรื่องนักดนตรีนะครับนักดนตรีก็นักดนตรีดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ชั่วโมงเล่นน้อยนะครับ เราทำงานน้อยแต่ว่าเราได้ ได้ค่าแรง เยอะพอสมควรนะ สมัยก่อนเนี่ยชั่วโมงร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะครับ สมัยนี้น่าจะเยอะละนะครับ ก็ทำงานน้อยนะครับ แต่ว่าได้ค่าแรงดีนะครับนักดนตรีดีอย่างหนึ่งครับอ่าแล้วก็อิสระนะครับ แต่ว่า ก็จะ มันก็มีข้อเสียคือว่านักดนตรีเนี่ยมันจะเหมือนที่ผมบอกอะอยู่อยู่ร้านบางที ไม่ได้อยู่ตลอดไปอ่ะบางทีมันมีคนใหม่เข้ามา หรือว่าร้านเลิกจ้าง หรือว่าร้านไปไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องออกนะครับ ต้องเตรียมเตรียมใจไว้เลยนะว่าเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะครับเพราะผมผมเพราะที่ผมเล่นมา ยี่สิบกว่าปีเนี่ย เจออย่างนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ อยากบอกเพื่อนๆว่า เตรียมตัวให้ดีนะครับ เตรียมตัว ในการ รักษามาตรฐานให้ดีๆนะครับ เล่นดนตรีด้วย ด้วยความสนุกนะครับอะไรเราเวลาเราเล่นดนตรีเราเล่นด้วยความสุขความสนุกนะ คนดูเขาจะได้มีความสุขกับเรานะครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ ถ้า เป็นนักร้องเนี่ย ผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ดื่มนะครับ ดื่มด้วยสูบบุหรี่ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เลิกหมดละ เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราเล่นเราจะเล่นดนตรีนานๆต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ ยิ่งเป็นนักร้องด้วยเนี่ย นอนดึกก็ไม่มีเสียงละ ยิ่งดื่มดึกๆเรียบเรียบร้อยเลยครับ ต้องเสียงานเสียการกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ดูแลตัวเองนะครับ เพื่อนๆนะฮะฝึกฝนเพลงทุกแนวเตรียมตัวดีๆนะครับ แล้วก็เตรียมใจเลยว่ามันจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือจะต้องมีการ โดนออก โดนเบียด โดนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทำใจนะครับ แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพนะเพื่อนๆนะ วันนี้โอ้โหบรรยากาศ มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆมานั่งคุยกันใหม่นะเพื่อนๆนะ